รายงานผลหลังจากการเปลี่ยนชุดสวิตช์ ตัวย้อนกลับนะครับ ก็เสร็จเรียบร้อยนะครับ อันนี้ก็ชาร์จไฟเข้าได้ตามปกติเซ็นเซอร์ heart rate ก็ทำงานได้ตามปกติเหมือนเดิมทุกอย่างนะครับ นี่นะฮะก็ปุ่ม start ปุ่มย้อนกลับนะครับทำงานได้ตามปกติ นี่นะฮะ ก็ทุกปุ่มก็กดได้ใช้งานมีที่ตรงกลางนี่นะครับ ก็กดลึกนิดหนึ่งนะครับ อันนี้ขึ้นอยู่กับสภาพเครื่องของ ลูกค้านะครับ แต่ตอนที่ส่งมาก็คือไม่สามารถกดย้อนกลับได้นะครับ แล้วก็ฝืดติดเป็นสนิมนะครับ อันนี้ก็เสร็จเรียบร้อยนะครับ ทำงานได้ตามปกตินำไปจับ สัญญาณ GPS ตั้งเวลาเป็นปัจจุบันเซ็นเซอร์ heart rate ก็ทำงานได้ตามปกติ พร้อมที่จะส่งมอบกลับคืนให้กับลูกค้านะครับนี่นะเซ็นเซอร์ heart rate ก็วัดอัตราการเต้นหัวใจได้ตามปกติ กำลังทำการประมวลผลนะครับ ข้อมูลทุกอย่างของลูกค้ายังอยู่ครบนะครับ ก็ปุ่มย้อนกลับก็ทำงานได้ตามปกติ อันนี้เชื่อมต่อสายชาร์จมอเตอร์สั่น ขึ้นสถานะการชาร์จได้ตามปกติ ขอบคุณมากครับร้านร็อคลีไบค์ก็ยินดีให้บริการ ก็ต้องแนะนำว่าไม่ควรใส่ลงว่ายน้ำอาบน้ำจุ่มน้ำอีก แต่สามารถกันเหงื่อ กันน้ำราดตัวกิจกรรมวิ่งปั่นได้ตามปกติ นี่คือข้อจำกัดของการเปิดซ่อม ระบบกันน้ำทุกชนิดนะครับ ก็ขอบคุณมากครับร้านร็อคลีไบค์ยินดีให้บริการครับ ใช้อะไหล่Garminแท้ 100%ครับ นึกจะซ่อมนาฬิกากามิน นึกถึงร้านร็อคลีไบค์ครับ ขอบคุณมากครับ